เอาเลยครับ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมชาวสามก๊กไม่ว่าจะเป็นวีก๊กจกก๊กงอก๊กรวมเป็นสามก๊กพอดี และในวันนี้เราอยู่กันในเกม Eternal Three Kingdom เป็นเกมสามก๊กวางแผนกลยุทธ์แนว Real Time Strategy ที่เน้นการจัดกองทัพและการพัฒนากองทัพของเราให้เก่งยิ่งขึ้น มาพร้อมกับกราฟิกแบบ pixel art ที่ทำออกมาได้สวยงาม และก็มีความเท่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละตัวด้วย เกมนี้เป็นเกมฟอร์มใหญ่ ที่เราจะได้เห็นการต่อสู้แบบเป็นร้อยปะทะร้อยในหน้าจอเดียว แบบว่าใส่กันนัวฟันกันยับ แต่ถึงอย่างนั้นเกมนี้ก็ยังเป็นเกมเล่นง่ายแถมสบายเครื่อง และคุณผู้ชมก็จะได้สัมผัสเนื้อเรื่องของสามก๊กที่น่าสนใจในเกมนี้อีกด้วย กลับเข้ามาสู่ตัวเกมกันเลยดีกว่า เมืองแห่งนี้คืออาณาจักรในยุคสามก๊กที่ปกครองโดยจักรพรรดิโปรเต้ XD และเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง แค่เอาไว้ที่แผนที่โลก ซึ่งในแผนที่โลกนี้นะคุณผู้ชมก็จะเหมือนกับเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง แบบเนื้อเรื่องในสามก๊กจริงๆเลย กวนอูเตียวหุยเล่าปี่สามพี่น้องร่วมสาบานสุดโหดช่วยกันต่อสู้กับลิโป้จนลิโป้ต้องถอยหนีอะไรแบบนี้ ซึ่งผมก็เล่นไปไกลอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม เล่นไปถึง1-22แล้วเนี่ย แต่ว่าก็คือมาเริ่มที่จะยากแล้ว บางด่านเนี่ยผ่านมาแบบสะบักสะบอมมากๆได้1ดาวอย่างนี้ แต่ก่อนอื่นนั้นจะพาคุณผู้ชมไปดู gameplay ก่อนก็แล้วกัน นี่ฮะคุณผู้ชมนี่ก็คือการจัดทีมก่อนที่เราจะออกไปต่อสู้กัน ซึ่งด่านนี้เนี่ยจะสามารถลงทัพได้1ทัพ ใน1ทัพก็จะมี10คนนั่นเอง แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนกองทัพได้เห็นไหมคุณผู้ชมนี่ แต่ทัพเล่าปี่ผมตึงสุดไง จากนั้นเราก็กดเริ่มต่อสู้กองทัพ ProtaeXD ทำลายข้าศึกให้สิ้นโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมมาแล้วครับนี่แล้วเล่าปี่ผมเปิด buff เข้าไปเห็นไหมเป็นวงสีเขียวๆแล้วก็ไล่ตีได้ buff กันทุกคนบนด่านของข้าอ้าวแล้วจบไวจัดเลยว่ะคุณผู้ชมด่านนี้มันยังไม่ทันได้ดูอะไรเลยก็จบแล้วนะฮะมาดูด่านที่สามารถใส่ได้3กองทัพกันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมกองทัพแรกก็จะเป็นเล่าปี่กองทัพที่2แล้วก็ใส่กวนอูลงไปส่วนกองทัพที่3ก็จะเป็นเตียวหุยตัวสุดท้ายแล้วซึ่งด่านนี้เหมือนผมจะยังไม่เคยได้3ดาวซะด้วยถ้าอยากได้3ดาวก็ต้องเคลียร์โดยเหลือเวลาอย่างน้อย150วินาทีแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ากองทัพของเราจะสามารถเคลียร์ภายใน150วินาทีได้หรือเปล่าก็เริ่มต่อสู้ก็ต้องซูมออกมาเยอะๆหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันหลายกองทัพเกินไงเดี๋ยวเราจะควบคุมไม่หมดนะครับซึ่งตัวเกมมันสามารถกดอัตโนมัติได้เราไม่จำเป็นจะต้องเล่นเองหรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นเองก็สามารถเล่นเองได้นะในการกดยกเลิกอัตโนมัติตรงนี้หรือว่าถ้ามันตีกันช้าไปเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถเร่งความเร็วได้ตอนนี้มันคูณ1ใช่ไหมกดคูณ2คูณ3ก็จะวิ่งกันเร็วขึ้นนะครับนี่คุณผู้ชมกราฟิกแบบ pixel art เป็นไงบอกเลยว่ามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆนะกราฟิกนี้ผมชอบสวยดีนี่เลเวลทหารผมเพิ่มขึ้นด้วยโอ้แถมได้3ดาวครั้งแรกเดี๋ยวลองพาไปดูด่านล่าสุดที่ผมยังเล่นไม่ผ่านเลยดีกว่าคุณผู้ชมว่าเป็นยังไงด่านนี้ก็จะใส่ได้3กองทัพเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมโอ้ซึ่งเราอยู่ตรงนี้เราจะต้องผ่านฝูงซอมบี้โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะนะผ่านฝูง1ฝูง2ฝูง3ฝูง4ฝูง5สู้กันเป็นร้อยครับคุณผู้ชมใส่กันนัวจะจัดเกมนี้โอเคเดี๋ยวมาลองดูนะคุณผู้ชมว่าด่านนี้ผมจะไหวหรือเปล่านี่ไงมีเนื้อเรื่องให้เสพด้วยนะคุณผู้ชมอุ้ยไฟไหม้โอ้ อ๋อไม่ใช่ฝูงซอมบี้มันเป็นข้าศึกอยู่ข้างในนี้ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถบังคับพลทหารเองก็ได้นะอย่างเช่นผมจะให้ตัวนี้ไปโจมตีทางอื่นก็ได้นะครับโดยการกดย้ายตำแหน่งตรงนี้แล้วเราก็ลากคุมเข้าไปเลยแล้วเราก็เลือกว่าจะให้วิ่งไปโจมตีตรงไหนก็ได้อะไรแบบนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วเราก็เลือกมุมโจมตีดีๆอาจจะเอาไปล้วงหลังเขาอะไรแบบนี้เนี่ยเอาวิ่งขึ้นไปข้างบนเห็นปะวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปล้วงด้านหลังเขาก็ได้แบบนี้นี่ก็จะเป็นการย้ายตำแหน่งของทหารนะคุณผู้ชมอยากจะย้ายตัวเดียวย้าย2ตัวก็ได้ครับเนี่ยให้มันเดินไปแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะกด auto นะคุณผู้ชมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาทำระบบ auto มาดีอยู่แล้วโอ้โหแล้วทหารมันมาเยอะจังวะนะผมยังเหลือไม่ถึงครึ่งน่าจะตายไปหลายตัวแล้วนะเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะครับว่าทหารเราตายไปกี่คนแล้วอู้นี่ไงทหารเราตายไป1คนแล้วนะครับก็จะขึ้นรูปหัวกะโหลกแบบนี้อู้สวยชนะแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมเล่นไม่ยากนะฮะเกมนี้จะเล่นเองก็ดีหรือว่าจะกด auto เนี่ยก็ได้แต่ผมแนะนำนะว่ากด auto ก็ดีเหมือนกันบางทีผมเดินมั่วไงแล้วมันจบไม่ทันเวลานั่นแหละผมก็เลยใช้ระบบนำทาง GPS อัตโนมัติหรือว่าระบบ auto pilot นั่นเองต่อไปจะพาไปดูทีเด็ดอีกอันหนึ่งเลยก็คือระบบ summon นั่นเองระบบสุ่มกาชาไม่มีไม่ได้เดี๋ยวมาดูอัตรา rate กันดีกว่าเล่าปี่กวนอูเตียวหุยผมมีแล้วผมอยากได้ลิโป้อูลิโป้เป็นพลม้าด้วยนะคุณผู้ชมพลม้าก็คือจะทะลุทะลวงกองหลังเข้าไปเลยแถมวิ่งไวด้วยอยากได้พลม้ามีสุ่ม summon อุปกรณ์10อันมากดไปก่อนเลยดีกว่าแล้วค่อยว่ากันนี่สายฟ้าผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยงผ่าผ่าผ่าเปี้ยงโอ้โหไม่มีสีทองเลยไม่มีสีทองแปลว่าของ rare ไม่มีเลยยังไงล่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาตัวละครกันดีกว่าขอพลม้าพลม้าสุดหล่อเท่ผมจะทำกองทัพพลม้าเลี้ยวอุ้ยน่าจะมีสีทองนะผมว่านะ10 ครั้งนี้โผล่มาเป็นอุ้ยทอง1ทอง2ว่าโคตรเอาการลุ้นสีทองเนี่ยมันจะออกได้2แบบครับก็คือออกเป็นเศษตัวละครกับออกเป็นตัวละครจริงๆเดี๋ยวมาดูปึ๊บอุ้ยแบบนี้คือได้ตัวละครแน่ๆซ้ำเมื่อไหร่ <laughs> ชิ้นส่วนเตียวหุยแต่ไอหมอนี่นะต้องเป็นตัวละครนะผมว่าแต่ออกมาจากการหลับไหลเอ้าได้ตัวซ้ำโอ้โหแต่ว่าดีนะคุณผู้ชมได้ตัวซ้ำเป็นกวนอูก็ดีเราสามารถเอาเศษตัวละครที่ได้ซ้ำไปอัปเกรดตัวละครได้แล้วเราก็ได้พลธนูพลง้าวมาเพิ่มแต่ผมยังมีสุ่มต่อมาบอกเลยว่าสุ่มกันรัวๆแล้วมาเป็น2ทองเฉยจงฟื้นคืนชีพจากการหลับไหลจาก 3,700 ปีฟื้นคืนชีพขึ้นมาซะชิ้นส่วนโจหยินและตัวสุดท้ายชิ้นส่วนเหมือนกันครับคุณผู้ชมสีแดงๆมาเลยไปต่อ500ผมบอกเลยว่าวันนี้มีเรื่อยๆผมบอกเลยว่าผมดองมาเพื่อเปิดวันนี้โดยเฉพาะเฮ้ยเหมือนเขาการันตี2ทองให้ตลอดเลยปะเนี่ยเขาก็เปิดทั้งหมดนะคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ยไปอีก500ครับเลี้ยวผ่าเปี้ยงมาเหมือนเดิม2ทองอีกหรือเปล่าอุ้ย3ทอง3ทองรอบนี้กดเปิดทั้งหมดได้ตัวละครมา1ตัวเป็นเตียวหุยว่ะเท่ากับว่าเตียวหุยผมจะทำขึ้น2ดาวได้เอาเรื่องแต่อยากได้พลมาเพิ่มมาดิพลมาอยู่ไหนอะขอพลมาลิโป้ได้ไหมอู้ออกมา1ทองมาเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยนะกดเปิดทั้งหมดไปได้เศษไปต่อครับอีก500ไม่รู้หมดหรือยังเพชรที่ผมสั่งสมมาอุ้ยสีทองสีทองเลยผมว่ามีสิทธิ์และรอบนี้เปิดไปก่อนเลยแม่นางคนกลางแม่นางคนกลางสีทองเอ้ยสีทองแปลว่าได้ตัวละครครับค่าห้องตรงเจอท่านเสียทีอุ้ยผมยังไม่มีพลธนูแจมเลยได้ตัวละครมา1ตัวนะครับและผมหมดหรือยังเพชรยังไม่หมดยังมีกดต่อไปอีก1รอบไปสีทองอีกแล้วอุ้ยสีทองยังบอย พับสุดไปโอ้ ทองแตกแดงกันหมดเลยว่ะหมดหรือยัง500เหมือนจะเป็น500สุดท้ายแล้วหรือเปล่าแล้วผลปรากฏว่ามาอีก2ทอง2ทองขออนุญาตเปิดหมดเลยชิ้นส่วนเตียวหุยกับห้องตุงหมดเกลี้ยงเลยเพชรผมเหลืออยู่200นะคุณผู้ชมและพวกตัวละครที่เราเปิดไปได้ใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็สามารถมารับของได้อีกนะครับเช่นตัวนี้ห้องตุงได้รับฟรี50เพชรได้ตัวอะไรมาอีกโอ้พลทหารก็ได้ตัวละ50เพชรเลยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าแจกเยอะจริงเกมนี้นี่คุณผู้ชมและตอนนี้ผมก็มีผู้กล้าอยู่ทั้งหมด5ตัวละครแล้วซึ่งผู้กล้า1ตัวเนี่ยจะสามารถทำได้1กองทัพเท่ากับว่าผมสามารถทำได้5กองทัพ5กองทัพนี่บวกทหารด้วยก็เท่ากับ50คนแล้วนะคุณผู้ชมแต่เสียดายอู้ไม่ได้ลิโป้ไม่งั้นนะผมจะเอามาลงกับนี่กองซุนจ้านเอาอยู่ด้วยกันเลยพลม้าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมี skill ที่หลากหลายมากๆคุณผู้ชมอย่างเช่นไอ้เจ้าหมอนี่เขาก็จะ buff พลม้าโหดมากไม่อยากให้เอามาเล่นกับลิโป้เดี๋ยวเรามา up ห้องตรงกันซะหน่อยดีกว่าได้ buff เพิ่มความเร็ว ATK 50% อุ้ยทำให้ทีมตีไวก็จะเป็น buff ฝ่ายธนูอ๋อต้องลงธนูเยอะๆนะครับทีมนี้เดี๋ยวเรา up level กันเลยดีกว่านะฮะกด up โล่13เลยทีเดียวเราต้องเลื่อนขั้นก่อนถึงจะสามารถปลดล็อก skill ได้ skill 2กดเลื่อนขั้นไปโลดปลดล็อก skill 2ยิง stun แล้วก็สวมใส่อุปกรณ์เข้าไปด้วยติดตั้งอุปกรณ์พร้อมรบเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเสริมพลัง skill ได้แต่ว่าวัตถุดิบเสริมพลังผมมีไม่พอว่าขาดอีกหนึ่งซึ่งวัตถุดิบตัวนี้เราก็สามารถไปฟาร์มในด่านในเรื่อง dungeon ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปดูคะแนนในหมอนี่หน่อยซิว่าแต่ละคนเนี่ยให้คะแนนมันยังไงบ้างอะนะโนหนึ่งบอกตรงโคตรแรงวิโอ้นี่ไงคุณผู้ชมและเศษที่เราได้มานะครับของเจ้ากวนอูเราก็สามารถมาทำขึ้น2ดาวได้เมื่อจุติเราก็จะเพิ่ม level skill ด้วยโอ้นี่หมัดมังกรฟ้ากลายเป็นเลเวล2ก็จะแรงขึ้นฟิงขึ้นเป็น2ดาวแล้ว level skill ก็กลายเป็นเลเวล2นะครับตรงนี้โอ้คุณผู้ชมแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่กดไปที่ลิโป้ใช่ไหมคุณผู้ชมดู costume ซึ่งปกติเนี่ยตัวลิโป้มันจะเป็นผู้ชาย costume ลิโป้เป็นนี่แม่ทัพหญิงลิโป้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งมัน so sexy มากๆเล่าปี่ก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมเป็นตัวผู้หญิงเหมือนกันเลยเมื่อเหล่าแม่ทัพชายกลายเป็นหญิงอย่างนั้นเหรอนี่คุณผู้ชมอีกหนึ่งความน่าสนใจของเกมนี้นะครับก็คือการจัดกองทัพได้แบบอิสระมากๆเมื่อเราใส่ผู้กล้าไปในหนึ่งตัวใช่ไหมเราจะสามารถใส่ทหารได้คุณผู้ชมซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถจัดทีมได้เต็มที่เลยครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะใส่ดาบไปสักหนึ่งตัวใส่ฮิวสัก2ตัวอะไรแบบนี้ใส่พลธนูอีก2อะไรแบบเนี้ยคือมันอิสระสุดๆเลยตรงนี้เห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้เราก็จะได้1กองทัพแล้วหมอนี่พลธนูสุดตึงของเราห้องตรงเดี๋ยวพลพรรคนี้ผมจะเล่นเป็นธนูล้วนเลยคุณผู้ชมก็คือขบวนนี้เราจะอยู่หลังสุดเลยถ้าโดนล้วงมาก็ตายแค่นั้นเองและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของเหล่ากองทัพ ProtaeXD ที่อยู่ตอนนี้5กองทัพก็คือ50ตัวซึ่งเราจะเอาพ่ายพลกองทัพของผมนั้นไปสู้กันใน arena กันดีกว่าเดี๋ยวมาลอง arena 3v3 กันเลย 3v3 นี้เราก็ใส่ได้แค่3กองทัพเองอะดิก็กดอัตโนมัติไปเลยครับแล้วเราก็นั่งดูเอานี่ดูพลธนูผม buff แล้วยิงห้องตรงยิงแตกหมดครับดูแล้วเล่าปีผมเข้าไปนัวในตรงกลางนัวในวงในคือกองหน้าผมยังยืนอยู่ได้สบายๆสายธนูผมแบบยิงฟรีอีสปอร์ตจะจัดอุ้ยแล้วเขามีตัวบนอุ้ยเลือด1,600เอาไม่ลงอะนะอ้าวแล้วโดนกองธนูผมยิงเลี้ยวยังไงแตกหมดแตกหมดตี้แตกหมดตี้เจอ3กองทัพไล่ยิง เรียบร้อยครับไหนมาดูชาดวนปกติซิเป็นยังไงอ๋อเหมือนจะเป็นแม่ทัพแบบว่ามาสู้กันเลือด2,900เลือดเยอะกว่าก็ใช่ว่าจะชนะพลทหารอุ้ยโดนตี stun โอ้ไม่หวดมันdamage เราสู้ได้อยู่เรามี buff แล้วตีตีแล้ว buff buff แล้วตีอู้ที่มันมี stun มีซีซีว่ะทำได้ยังไงวะนะแล้วเราตีไม่โดนตีพลาดตี miss อ้าวถือว่าเรายังสามารถฆ่าได้ว่ะโอ้ อ้าวตัวดีเดียวตายเลยไม่เป็นไรครับเรามีตัวที่2ตัวที่2ผมบอกเลยว่าอย่างตึงอย่างตึงเขาปั่นอุ้ยปั่นเรื่อยๆผมก็ตีธรรมดาก็พอแล้วแต่ไม่มีการตี miss ตี miss กันเกิดขึ้นแปลว่าตีคิดถึงไงตี miss แล้วเขาก็ล่วงไหมล่วงล่วงอีกทีเดียวตีพลาดอะไรเยอะขนาดนั้นเรียบร้อยครับแต่เมื่อเราชนะแล้วเนี่ยตัวที่เราชนะก็จะมาสู้กับตัวต่อไปเอาแล้วมันตัวเดียวกันสู้กันเองเอามันหน่อยเอามันอุ้ยแล้วเราตายแล้วตัวสุดท้ายผมเป็นตัวนี่ตัวยิงธนูยิงแล้ว stun กระเด็นลงไปอย่าให้เขาเข้าถึงตัว oh my god เข้าถึงตัวปุ๊บตายเลยแน่ไม่น่าเลยไม่น่าเอาห้องตรงมาลงตรงนี้เฮ้ยห้องตรงมันยังพอสู้ได้อยู่นิดเดียวสรุปตรงนี้เลยห้องตรงไม่เหมาะกับการเล่นแบบ1-1นะคุณผู้ชมเอาละครับมาดูโหมดต่อไปโหมด arena นั่นเองเป็น 6v6 เท่ากับ60ตัว vs 60 ตัวในอย่างนั้นนะตรงนี้กดเริ่มต่อสู้แบบอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติใส่เข้าไปนัวๆรัวๆยิงฟรีๆไปห้องตรงผมและแถวบนเขาเหมือนจะแตกหมดแล้วแถวบนเขาแตกหมดแล้วพลม้าผมวิ่งลงมาถลุงแถวล่างเอาแต่ว่าแถวหลังผมโดนล้วงอะดิแต่ว่า damage เขาล้วงเหมือนจะไม่พอครับโดนห้องตรงผมตีเรียบร้อยแตกชนะแบบ easy มากๆเหมือนเขาจัดมาแค่3กองทัพนะครับเมื่อกี้ผมเจอผม6กองทัพไล่ตบเข้าไปที่จริงเกมนี้ก็จะมีระบบอีกหลายอย่างนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น dungeon ลงเพื่อแบบเกรดตัวละครอะไรแบบนี้ dungeon พิเศษก็มีแต่ว่าผมยังไม่ปลดอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนการไต่หอนะฮะแล้วก็ยังมีศูนย์ส่งกำลังพลซึ่งเราสามารถเอานักรบของเราเนี่ยส่งเข้าไปได้เมื่อครบเวลาปุ๊บเราก็จะรับของรางวัลและก็มีกิลด้วยซึ่งผมเพิ่งเข้าไปได้ไม่นานเท่าที่สังเกตดูคนในกิลของเราก็จะพูดกันอยู่คำเดียวว่าเจ้าเป็นยังไงบ้างเจ้าเป็นยังไงบ้างเจ้าเป็นยังไงบ้างระบบกิลก็ประมาณนี้คุณผู้ชมซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับกิลเลยไงเพราะเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะครับแต่เท่าที่ดูก็จะมีศึกล่ากิลศึกกิลเดี๋ยวว่างๆต้องลองมาเล่นดูน่าจะสนุกแล้วก็จะมีลานฝึกคุณผู้ชมที่เราสามารถส่งตัวละครเราเนี่ยไปฝึกฝนได้ก็เหมือนเดิมครับเมื่อเราส่งเริ่มฝึกไปก็ต้องรอเวลา cooldown 2ชั่วโมง4ชั่วโมง6ชั่วโมงแต่ผมยังไม่ปลดเราสามารถฝึกได้2ชั่วโมงไปก่อนอ๋อแล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ผมลืมพูดถึงนะคุณผู้ชมซึ่งเราเนี่ยสามารถอัปเกรดผู้กล้าได้แล้วใช่ไหมพลทหารเราก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยโอ้โหคือเขาใส่ใจรายละเอียดมากคุณผู้ชมเนี่ยอัพเลเวลเพิ่มได้ครับเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะเก่งขึ้นไปอีกเสริมพลังได้เหมือนกันเลยความชันสนามนี้ตรงนี้ก็ดีครับคือจะเป็นการอัพ status เฉพาะจุดนั่นเองอย่างเช่นอยากได้เลือดของทหารตัวนี้เพิ่มอยากได้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์อยากได้โจมตีหรืออยากได้โจมตีกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์อยากได้เกราะอะไรแบบนี้ทำละเอียดดีมากๆครับเกมนี้อ๋อใช่คุณผู้ชมแล้วผมก็มีโค้ดมาแจกด้วยคุณผู้ชมต้องกดเข้าไปที่บนขวาตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงข่าวสาร slash คูปองนั่นเองแล้วก็กดใส่รหัสคูปองซึ่งโค้ดแรกนั้นก็คือ OPEN 0719 กดส่งเข้าไปเลยเรียบร้อยใช้สำเร็จแล้วโค้ดที่2 Global Go ใช้คูปองสำเร็จแล้วและก็โค้ดสุดท้าย Pre Order กดส่งไปเหมือนเดิมใช้คูปองสำเร็จแล้วมาดูซิว่าได้อะไรนะฮะได้สุ่มกาชาเยอะจัดแถมได้เพชรด้วยนะคุณผู้ชม300อย่าลืมไปกรอกโค้ดกันด้วยนะฮะแล้วก็สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมสนใจจะดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ยก็สามารถกดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยผมได้ทำการใส่ไว้ที่ใต้ description เรียบร้อยแล้วและก็สุดท้ายจริงๆแล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยส่วนวันนี้จักรพรรดิโปรเต XD คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ